ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ
สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรม ฮอลิเดย์อิน สีลม กรุงเทพมหานคร นายยุทธนาหยิมการุณ หรือบิ๊กหยิม ประธานที่ปรึกษาสมาคมเหรียญกระสาบและเงินพดด้วง อดีตอธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยนายเกรียงไกรหิรัญพันทิพย์ นายกสมาคมเหรียญกระสาบและเงินพดด้วง และคณะกรรมการบริหารสมาคม ร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมการจัดงาน ที ไอ เอ็น เอฟ สองพันยี่สิบหก Thailand International Numismatic Fair งานแสดงและประกวดเหรียญธนบัตรและเงินตราโบราณระดับนานาชาติ การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวางแผนและเตรียมการจัดงานให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ ทั้งด้านการจัดนิทรรศการ การประกวด การอำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมงาน รวมถึงการต้อนรับนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สำหรับงาน ที ไอ เอ็น เอฟ สองพันยี่สิบหก กำหนดจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึงวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ ห้องคอนเวนชั่นชั้นหนึ่ง ถนนสุขุมวิท แขวงคลองเตย เหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พระท่านนายปาร์คยงมิน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน Korea Fair ณ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ เอกมัย โดยมีคุณถาปณีเตชะเจริญวิกุล รองประธานกรรมการบริหารบริษัท บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคู่ค้าให้การต้อนรับงานนี้จัดขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าบิ๊กซีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักและกลิ่นอายวัฒนธรรมเกาหลีที่ถ่ายทอดผ่านกิจกรรมและการตกแต่งภายในงาน มูลนิธิป่อเต็กตึง โดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ ห่วงใยผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ข้อพิพาทที่ชายแดน จึงได้มอบหมายให้ฝ่ายสาธารณภัย นำโดยนายรัชพรประสงค์ทรัพย์ หัวหน้าแผนกสาธารณภัย นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ชายแดน จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ นครราชสีมา และสระแก้ว รวม ห้า จังหวัดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมูลนิธิเข้าให้กำลังใจพร้อมมอบเงินปลอบขวัญแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บรายละ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกระเช้าสุขภาพรวม สามสิบ ราย มอบเงินช่วยเหลือกรณีบ้านพังเสียหายทั้งหลัง หลังละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รวมจำนวน ยี่สิบห้า หลัง และมอบเงินช่วยเหลือค่าฌาปนกิจแก่ญาติผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่น บาทจำนวนหนึ่งราย รวมงบประมาณทั้งสิ้น หกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทถ้วน โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นผู้ประสานงานและร่วมมอบ
สนับสนุนโดย หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดรนฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดรพีรวัตรและดรทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ศูนย์ สอง หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ สี่
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขาหนึ่งที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขาสองที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขาสามเปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท เอ็ม ไอ ที Interfood จำกัด
มาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า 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 สี่ ห้า หก